Cop Hero Thailand Magazine.
เรา วันนี้เรามอบหมวกกันน็อกให้กับวินมอเตอร์ไซค์มอบหมวกกันน็อกนี่มีนัยยะนะครับมีนัยยะว่าเราห่วงใยเขาภาครัฐห่วงใยเขาเราอยากให้เช่นกันครับเราก็อยากคาดหวังให้เขาห่วงใยกับ พี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนภาครัฐนั่นคือจิตอาสาครับตรงนี้เราให้ก่อนให้เพื่อให้พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปให้แต่ไม่ให้อย่างอื่นนะครับให้ความห่วงใยก็คือเป็นหูเป็นตาให้เห็นเหตุก็แจ้งเหตุนะครับเหมือนตาสับปะรดให้อันนี้เป็นเป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ทราบจากท่านผอ.ปปส.ว่าจะขยายโครงการนี้ไปทั่วห้าสิบเขต
ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ แจ้งวัฒนะสิบสี่วินแจ้งข่าวอาชญากรรมครับ
ที่ขับมากี่ปีแล้วครับ
อ่าขับมาสองสามปีแล้วครับ
อ่ารายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันหนึ่งก็สี่ห้าร้อยห้าห้าร้อยบางวันก็ดีหน่อยก็อาจจะถึงหกร้อยครับ
อันนี้คือหักหักค่าเชื้อเพลิงค่าอะไรเรียบร้อย
ครับผม
พออยู่ได้เหลือวันหนึ่งกี่ร้อย
อยู่ได้ครับ ก็ถ้าหักออกก็จะเหลือ เอ่อหักค่าน้ำมันค่าอะไรออกก็จะเหลืออยู่สี่ร้อยครับ
นี่ขับทุกวันไหมครับหรือว่า
ครับขับทุกวันครับจะขับตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ความรู้สึกกับโครงการนะ
ก็ความรู้สึกดีครับ ถ้ามีโครงการอย่างนี้เอ่อวินจะได้ปลอด วินจะได้เป็นวินสีขาว แล้วช่วยดูแลเรื่องยาเสพติดในชุมชนด้วยครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับรักษาราชการแทน
อยู่วินวิภาวดีสิบสี่กลางซอยนะคะ ที่มาร่วมโครงการตรงนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ว่า มันห่างการจัดกิจกรรมนี้มานานมากตั้งแต่ช่วงโควิด
ท่านเลขาธิการปปสนะครับ
ค่ะ แล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มจัดวันนี้ก็โอเค
แล้วก็
ดีใจมาก ก็อยากจะมาร่วมกัน
คุณน้ำฝนอยู่ดีนะครับผู้ช่วยปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ
ทุกครั้งและอยากให้มีบ่อยๆเพราะว่าทางวินจะได้รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเป็นต่างๆก็ต้อง
เป็นประธานร่วมวันนี้นะครับ
ต้อง ให้ทางวินให้ความช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
วันนี้เรามีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับมีบูธให้ท่านได้รับชมนะครับให้ความรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ถ้าวินช่วยได้ก็คือจะช่วยจะรีบช่วย ค่ะก็อยากให้ มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ
บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเอ็กซเรย์ปอด
แล้วทุกวันนี้รายได้พออยู่ได้ไหมครับ
รายได้บอกตรงๆเลยค่ะตั้งแต่หลังช่วงโควิดมาเนี่ยรายได้ลดน้อยลงมาก
นะครับ การสาธิตวิธีจับสัตว์เลื้อยคลานการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
วินก็ เต็มกลืนแล้ว
บูธให้ความรู้ด้านการป้องกันยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นบูธของปปสเอง
<laughs> แต่ก็พยายามจะวิ่งวิ่งกันอยู่ค่ะยังให้บริการลูกค้ากันอยู่
บูธของสสส
ค่ะ
บูธทั้งหมด ยี่สิบหก วินด้วยกันนะครับ
ถ้ารวมปีนี้ก็ประมาณสิบห้าปีค่ะ
ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ท่านนะครับ
ขับวินตลอดเลยค่ะ ค่ะ